สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีวันที่ 4 พฤษภาคมครับพี่น้อง 2568 ครับ มื้อนี้มาสวนพี่น้อง มากินข้าวผู้เดียว มาสวนผู้เดียว กินข้าวป่าพี่น้อง มา มา มื้อนี้ยายบ่มานำ มานั่งกินข้าวอยู่ใต้ฮ่มบักพร้าวพี่น้อง ได้ปลาแห้ง ปลากระเดือดน้อย ของสาวเฮ็ดมาฝาก เลยพามากินสวนพี่น้อง มากินข้าวป่า แล้วก็อิหยังอีก มันยกให้เบิ่งบ่ได้พี่น้อง บ่มีถ้วยใส่กิน เอาใส่ตองเอา กินข้าวป่าจั่งซี้ล่ะ ป่าอีหลี ได้ ต้มหัวปลีพี่น้อง หัวปลีก็มาจากบ้านเฮานั่นล่ะ มื้อเช้าไปตัดต้นอยู่หลังบ้านมา เลยลวกมาพร้อม มาผู้เดียว กินผู้เดียว แซ่บผู้เดียว หลังจากกินข้าวแล้วก็สิลงตัดหญ้าตัดยูจักหน่อยพี่น้อง ดึงหญ้าดึงยูให้บักพร้าวจักหน่อย ตามค่ำ นี่ก็ตรงกับวันอาทิตย์พอดีพี่น้อง ไปเลย ยายบ่มาก็มาผู้เดียว ไปเบียกจักหน่อยก็ยังดี อยู่ซื่อก็นั่งค่ำ เฮ็ดอันนี้ไปก็ค่ำเร็วพี่น้อง มา มาพี่น้องมา กินนำกัน ต้มปลี ต้มหัวปลี เปรี้ยวๆ กินกับแจ่ว กับปลาแห้ง เข้ากันดีพี่น้อง ช่วงนี้ก็แดดแฮงอยู่พี่น้อง แดดแฮง แดดช่วงเที่ยงบ่ายแฮง แต่ว่าก็ดีว่าเฮาอยู่นั่งได้อยู่ใต้ฮ่มมะพร้าวพี่น้อง ก็บ่ฮ้อนเท่าไหร่ มีลมหน่อยๆ ก็มาเป็นกิจวัตรล่ะพี่น้องเอ้ย มาสวนวันอาทิตย์ก็มาซุอาทิตย์ นอกจากสิติดงานดีๆ หรือไปธุระต่างวัดนี่เนาะ ก็สิบ่ได้ออกมาสวน อันบ่ได้ไปไส ก็มาสวนพี่น้อง เป็นกิจวัตรประจำวันอาทิตย์อยู่แล้วเนาะ สองตายายก็สิเข้าสวน บางเทื่อก็มีพี่มีน้องมา ลูกหลานมา แต่มื้อนี้บ่มีผู้ใดมา มาผู้เดียว กินผู้เดียวแขนๆ พี่น้อง ก็ถ่ายเก็บภาพบรรยากาศไว้จั่งซั้นล่ะพี่น้อง พอได้เบิ่งยามเฒ่ายามแก่ ยามไปไสมาไสบ่ได้ หรือว่าหลายปีไป ลูกหลานเขาอยากเบิ่งว่าพ่อปู่แม่ย่าแม่ใหญ่เฮ็ดหยัง ถ่ายไว้ เก็บเป็นที่ระลึกไว้พี่น้อง เก็บใส่โซเชียลไว้ ใส่ยูทูบไว้ พอได้เบิ่งยามเหงา แต่ละมื้อผ่านไปเฮาเฮ็ดหยังแหน่ ก็ถ่ายลงไว้ หาพี่น้องทางไกลทางไกล พี่น้อง ญาติพี่น้องทางอื่นอยากเห็นอยากเบิ่ง ก็สิได้เบิ่ง ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง มาก็มาเฮ็ดแต่ฮั้วแต่สวนเนาะ บ่ได้คือยูทูบเบอร์ผู้อื่นเพิ่นดอก เพิ่นอาชีพเนาะ อันนี้เฮาเฮ็ด เฮ็ดเล่นๆ ไป เฮ็ดบันทึกไว้แต่ละมื้อ แต่ละเว็นไว้ แต่ละอาทิตย์ไว้ บ่ได้ไปไสมาไสก็มาแต่สวนเนี่ย ถ่ายฮั้วถ่ายสวน ถ่ายบักผลผลิตบักพร้าวบักนาวให้เบิ่ง พี่น้อง บักพร้าว ดกคักบ่ นี่ประมาณสัก 15 หน่วยพี่น้อง แซงนี่ ยังต้นอยู่ พร้าวก็ 3 ปีกว่า 4 ปีพี่น้อง ต้นนี่ เนี่ย 3 ปี 4 ปีประมาณเนี้ย ต้นสูงครับเนี่ย ผมนั่งอยู่ เรื่องหัวผมเลยนี่ มันพร้าวอยู่หัวผม เนี่ยมันกำลังดกพี่น้อง กำลังออกลูกแทบทุกต้น บางต้นก็บ่ทันออก เพราะมันปลูกเสริมอะพี่น้อง ปลูกเสริมมันตาย ปลูกใหม่ๆก็บ่ค่อยได้มาเบิ่ง เฮ็ดบ่เป็นนำ เฮาบ่เคยเฮ็ด พอบ่เคยเฮ็ดก็ เฮาคิดว่าปลูกแล้วก็แล้วเลยเนาะ พร้าวเนาะ ออกมาเบิ่งนิดนึงมันตายแล้วพี่น้อง มันตายเพราะหยัง มันตายเพราะมันแห้งมันแล้งเด้ เพราะในร่องเขียวๆ พี่น้องเห็นน้ำเด้เนาะ มันเป็นจอกพี่น้อง จอกมันคือ จอกขึ้นเต็ม เป็นเดียวเป็นหัวน้ำ เดี๋ยวผมย่นอันนี้ให้เบิ่งเด้อ นี่พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ น้ำเนี่ย บัดนี้ ที่มันตายเป็นหยังน้ำบืด แต่มันคือตาย อันนี้พี่น้องเบิ่งไหม น้ำ มันเป็นหยังคือตายวะเนี่ย มันเคี่ยไม้พี่น้อง แถวนี้เคี่ยหญ้าแห้งๆ เคี่ยอัน เขาเอิ้นเคี่ยเสียหมอบเนาะ มันขึ้นพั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 น เผากองลง ตายเบิดเลย เอามาเบิ่งเทื่อ 3 เดือน 4 เดือนมันตายเบิดแล้ว มันพันงอลงกับดินเลย ไปมาก็ตายเนาะพี่น้อง สาเหตุที่มันตายบ่แม่นขาดน้ำ ตายย้อนหญ้า พอปีหลังมา มันก็เหลือแต่ต้นใหญ่ๆ เหลือกระห้องกระแหง ปลูกไว้เกือบ 400 ต้นพี่น้อง เหลืออยู่บ่พอ 100 ตายเบิด ก็เลยต้องซื้อพันธุ์มาปลูกใหม่ ปลูกใหม่ก็ยังไม่ตาย ตายนำแน่ ด้วงกินนำแน่ เห็นไหมน้อง มันก็บ่ใหญ่บ่โต ก็ไปมาก็เลย บักพร้าวก็เลยมีหลายรุ่น บ่เท่ากัน แล้วตอนนี้เริ่มสิหน่วยเบิดแล้วพี่น้อง แต่ก็บ่ทันดก ต้นใดมันน้อยมันก็ยังบ่ทันดก แต่ว่าต่อไปก็สิอีกประมาณปีหนึ่งอะพี่น้อง สิสมบูรณ์ 100 เปอร์เซ็นต์ เริ่มสมบูรณ์ 3 ปีกว่า 4 ปี ก็เริ่มได้ผลผลิตแล้วพี่น้อง เก็บขายมานี่ก็ประมาณปีกว่า ปีกว่าๆ แล้วนะ การเก็บบักพร้าวก็บ่ยากพี่น้อง ก็จะมีพ่อค้าคนกลางมาเก็บ เก็บประจำเลย เจ้าประจำของผมสิมาประจำ 20 มื้อเก็บเทื่อหนึ่ง 20 มื้อเขาเจ้าสิมาเก็บเทื่อหนึ่ง ได้เท่าไหนก็เท่านั้นล่ะ เฮาก็มาเบิ่งเขาเจ้านับว่าได้หน่วยจักบาท เอ้ย ได้จักหน่วย งวดนี้หน่วยจักบาท มันก็สิมีขึ้นมีลงหน่วยละ 10 20 แล้วแต่ ช่วงนั้นมันลงมันก็ 10 กว่าบาทจั่งซี้พี่น้อง ช่วงมันขึ้นก็ 20 30 ก็มีเนาะ ก็พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง ก็คือผงชูรสน้ำปลาอยู่ แต่กินนำเฒ่ายามแก่อยู่ดอก พูดถึงว่า เฒ่าแก่เฮ็ดงานบ่ได้ก็คือเพิ่งพาอาศัยได้อยู่ พอได้ซื้อน้ำปูน้ำปลาเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกไว้ก็อาศัยจั่งซี้พี่น้อง นี่ก็ถิ่มดินไปซื่อๆ แหม คันถิ่มดินไปซื่อๆ ก็บ่ได้ประโยชน์หยังดอกพี่น้อง มีแต่ที่ซื่อๆ แต่ว่าบ่มีรายได้แต่ละเดือนนะ จั่งซี้เฮาได้เดือนละเกือบสองเทื่อจั่งซี้ โอเคอยู่ ดีกว่าเฮ็ดนา เอาง่ายๆ เฮ็ดนาเฮาได้ข้าวปีละเทื่อเนาะ คันพ้นนาปังก็สองเทื่อ บ่เกินสามเทื่อพี่น้อง ตอนนี้มันได้ซุเดือน เดือนละสองเทื่อ เดือนละยกเทื่อกว่าๆ พี่น้อง เพราะว่า 20 มื้อมันเก็บเทื่อหนึ่งเนาะ เอาเทื่อครึ่งซะ ก็ได้เงินแล้ว แต่ว่าเฮ็ดนานี่เฮา นาได้ปีละเทื่อ อันผู้ใดมีน้ำคลองก็ได้ปีละสองเทื่อ อย่างหลายก็ปีละสามเทื่อจั่งซี้พี่น้อง แต่ว่าน่ะมันต้องลงทุนหลายเนาะ ต้องไถ ต้องหว่าน ต้องปุ๋ย ต้องพันธุ์ข้าว นู่นนี่นั่น โอ้ สารพัดอย่าง ของเฮานี่บ่ต้องพี่น้อง ลงทุนทีเดียว ปลูกแล้วแล้วเลย เฮ็ดฮั้วเฮ็ดร่องน้ำให้มันก็จบเลย แต่ว่ามันก็ใช้เวลาที่ 3 ปีขึ้น มันจั่งสิเก็บผลผลิตได้ จากนั้นก็เก็บเกี่ยวอย่างเดียว เก็บผลผลิตอย่างเดียว ให้มันใหญ่แล้วพี่น้อง ก็ดูแลเรื่องแมลงนำแน่ เรื่องด้วง มีอย่างเดียวคือด้วงพี่น้อง บักพร้าว อย่างอื่นบ่มีทาง บ่เฮ็ดให้มันตายได้ ด้วงอย่างเดียว ด้วงมันติดคอบักพร้าว ตาย แต่ว่าพวกเพลี้ยพวกหยังลงนำใบสีขาวๆ พวกไฟหยังบ่มีตาย กินอย่างเดียว ตายอย่างเดียวคือด้วงกินคอมัน วิธีการด้วงก็บ่มีหยังพี่น้อง ก็คือเฮาก็ฉีดยา ยาก็ฉีดยาฆ่าด้วงนั่นแหละพี่น้อง มันก็มียาขายทั่วไป บ่แม่นยาแบบเฮ็ดฉีดยา กันฆ่าแมลงเพื่อสิได้ให้ผลผลิตได้หลาย บ่แม่นเด้อพี่น้อง คือเฮากันด้วงอย่างเดียว เฮาฉีดใส่แต่คอมันอย่างเดียว อย่างอื่นมันก็บ่มีปัญหา ฉีดแต่คอมัน กันด้วงมาลงกินคอมันแค่นั้นล่ะพี่น้อง หลังจากนั้นมันก็เก็บผลผลิตอย่างเดียว ขอให้มีน้ำ บักพร้าวอันนี้มันมักน้ำ บ่คือบักพร้าวแกงบ้านเฮาเด้ พร้าวแกงบ้านเฮาปลูกจั่งใดก็ได้ อันนี้ต้องเอาใจใส่นิดนึงพี่น้อง คันบ่พอน้ำเขาก็บ่ใหญ่ เขาก็บ่เป็นหน่วย หน่วยก็บ่งาม ต้นลีบๆ เรียบๆ ไปซะ โอเคพี่น้อง แต่ว่ากินข้าวป่าให้เบิ่งแล้วเว้าสู่กันฟังนำ ประสบการณ์ตามที่เคยเฮ็ดมา ตามที่เรียนรู้มาพี่น้องเนาะ บ่แม่นชาวสวนโดยอาชีพนะ เฮ็ดไปแก้ไป เฮ็ดไปเรียนรู้ไป ตายก็ปลูกแทนใหม่ มันเป็นหยังคือตาย เฮาก็สิได้ระมัดระวัง ก็สิได้แก้ไขให้มันถูกวิธีนะพี่น้อง อันใดมันตาย เฮาก็ระมัดระวังเรื่องหญ้าเรื่องหยัง เรื่องด้วง แค่นั้นล่ะ อันนี้เฮาก็สิเริ่มเรียนรู้ไปเรื่อยๆ พี่น้อง ช่วงนี้ก็ถือว่า พอสมควร พอฮู้จักพอสมควรนะพี่น้อง ก็ยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่บ่ได้พ้อได้เจอนะ บ่ทันเจอปัญหา คันเจอปัญหาเฮาก็เรียนรู้ไปเรื่อย แซ่บ ก็ตาเว้ย จั่งซั้นล่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขออนุญาตอำลาพาจากพี่น้องไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้ามีหยังมาให้พี่น้องเบิ่ง คอยติดตามเด้อพี่น้อง อยู่ฮั้วอยู่สวนคือเก่าล่ะ บ่ได้ไปไส สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ